สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปดูแลลูกค้าของทางร้านนะครับตัวนี้ลูกค้าซื้อไปนานแล้วแล้วก็มีปัญหาอย่างที่บอกไปนะครับผมถึงรับมาดูแลให้ไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนใครที่ต้องการจะส่งให้ซ่อมเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้รับซ่อมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับยังไงลองทำตามวิธีหรือว่าทำตามคลิปผมดูนะครับ ผมไม่ได้รับซ่อมกล้องเนาะร้านผมขายกล้องนะครับเดี๋ยวทำการเป่าไปที่ร่องตัวนี้ เน้นเป่ารอบๆนะครับเพื่อที่จะสลายตัว น้ำยาล็อกเกลียวเขานะครับให้มันละลายตัว มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวจะทำการจัดแหนบใหม่ให้เข้าล็อกกลางนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมจะทำการ เอากาวเนี่ย หยอดแบบหยอดแต้มๆนะไม่ได้หยอดเยอะนะครับเพื่อที่จะยึดให้ตัวแหนบเนี่ยมันไม่ขยับเขยื้อนอีกนะครับ สวัสดีครับผมทุย Buffalo Man นะครับวันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตพาพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับมาดูวิธีการจัดแหนบโดยการถอดท่อเอานะครับ ก็จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าการจัดแหนบเนี่ยผมเคยทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับคลิปประมาณสัก2หรือ3คลิปนี่แหละถ้าจำไม่ผิดเนาะแต่ว่ามันจะเป็นวิธีการจัดโดยการเปิดฝาตัวปรับตัวนี้นะครับ แล้วก็จับจากด้านข้างไปนะครับส่วนตัวเนี้ย มันจะเป็นวิธีการถอดตัวท่อเนี้ยนะครับท่อหน้ากับท่อหลังเนี่ยออกจากกันแล้วก็จัดตรงกลางซึ่งวิธีการจัดแบบนี้มันจะง่ายกว่าแล้วก็ชัวร์กว่านะครับแต่มีข้อแม้นิดนึงเนาะว่ากล้องที่จะถอดได้เนี่ยเราต้องดูตรงนี้ให้ดีก่อนนะครับมันจะมีตะเข็บตรงนี้ ซึ่งเป็นตะเข็บเกลียวหรือว่ารอยต่อระหว่างตัวท่อบนกับท่อล่างนะครับถ้ามีตะเข็บหรือว่ารอยต่อตรงนี้เราสามารถแกะได้นะแต่ถ้าไม่มีเนี่ยให้ใช้วิธีการจัดแหนบแบบเดิมเหมือนที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปนะครับ สำหรับกล้องตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นกล้องจากทางร้านผมเองนะครับตัวนี้ลูกค้าสั่งไปใช้สักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็มีปัญหาก็คือตัวปรับนั้นปรับไม่ได้นะครับผมก็เลยให้ลูกค้าส่งกลับมาและทำการ test เบื้องต้นดูสรุปว่าทำการ test แล้วก็เจอปัญหาก็คือว่าแหนบเคลื่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะทำการจัดให้ใหม่นะครับ สำหรับตัวกล้องนะครับต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้รับซ่อมเนาะแล้วก็พี่น้องสมาชิกท่านใดที่จะติดต่อมาเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้รับซ่อมนะครับถ้าเป็นกล้องนอกผมไม่ได้รับดูแลให้อย่างตัวเนี้ยมันเป็นกล้องในร้านนะครับ ก็คือว่าถ้าเป็นสินค้าจากทางร้านเราเนี่ยถ้ามีปัญหาถ้าเราแก้ได้นะคิดว่าปัญหาไม่หนักมากนะครับเราพอจะแก้ได้เราก็แก้ไปให้นะครับแต่ถ้าปัญหามันหนักมากบางทีบางครั้งเราก็ต้องบอกตรงๆว่ามันแก้ไม่ได้อะไรอย่างนี้ไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยวิธีการ ถอดตัวท่อนะครับ อันดับแรกนะครับเวลาที่เราใช้ความร้อนเป่าเนี่ยผมจะใช้เจ้าตัวนี้เป่านะเดี๋ยวแป๊บนึง จะใช้เจ้าโบความร้อนนะครับตัวนี้เป่าซึ่งเวลาที่เราใช้ตัวนี้เป่าเนี่ยมันจะมีความร้อนสูงมากนะครับ เพื่อที่จะ save ตัวหน้าเลนส์ของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์หน้าหรือว่าเลนส์หลัง พวกนี้มันเป็นเลนส์กระจกนะครับ ให้ทำการถอดเจ้าตัวเลนส์หลังออกก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราเป่าแล้วเนี่ยมันจะมีความร้อนสะสม แล้วความร้อนเนี่ยมันจะเกิดเป็นเหงื่อมาเกาะเป็นคราบน้ำที่ตัวเลนส์นะครับ ถ้าเราถอดตัวนี้ออกก่อนนะเหงื่อน้ำมันจะเกาะได้น้อยลงนะครับ แต่ถ้าเราไม่แกะเลยปุ๊บเนี่ย ตัวความร้อนมันจะทำให้เกิดเหงื่อได้เยอะนะครับ เลนส์มันจะเป็นฝ้าเนาะ นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกผมจะทำการแกะเลนส์ตัวหลังออกก่อน เลนส์ตัวหลังเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะครับ ตัวคลิปล็อกของเขาเนี่ยมันจะมีคลิปล็อกที่เป็น O-ring ไม่ใช่ O-ring เป็นแหวนนะครับ ตัวผู้อยู่ด้านในแบบนี้ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นแหวนตัวผู้ด้านใน ส่วนบางรุ่นเนี่ยจะมีน็อตตัวเล็กๆนะครับ เป็นน็อต ปากแบนเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสลักล็อกอยู่ วิธีการดูก็ดูง่ายๆดูว่าด้านล่างเขามีน็อตไหม ถ้าไม่มีน็อตก็แสดงว่ามันเป็นตัวแหวนตัวผู้ล็อกอยู่นะครับ ให้คลายตัวนี้ออกมาเลย เกือบสุดนะ แต่ไม่ต้องสุดนะครับ แล้วก็ หาเจ้าตัวสลักมันจะมีร่องเล็กๆอยู่นะครับ นี่เห็นไหมร่องเล็กๆ หมุนออกแค่นั้นเอง นะครับ เห็นไหม พอเจ้าตัวล็อกตัวนี้มันหลุดปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาเองเลยนะครับคลายให้สุดหลุดออกมาละ ทีนี้เวลาเราใช้ความร้อนเป่าเขาเนี่ย อากาศร้อนเนี่ยมันจะถ่ายเทออกได้ข้างหลังนะครับ มันก็จะไม่เกิดเหงื่อหรือว่าเกิดเหงื่อได้น้อยมากนะครับเดี๋ยวเราจะทำการล็อกไว้กับ โต๊ะเลย หลังจากทำการล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ลืมบอกนิดนึงนะครับ ตัวกล้องเนี่ย เนื่องจากเวลาเราเป่าเนี่ยมันจะมีความร้อนสะสมสูงมาก เพราะฉะนั้นไม่ควรเลยเนาะ ไม่ควรจะใช้มือจับนะครับ ให้หาอะไรที่มันยึดได้แบบนี้ แล้วก็ตัวขาเขาเนี่ยควรจะใส่ไว้และขันให้แน่นเลย เพราะเวลาเราคลายเกลียวได้แล้วเนี่ย เวลาเราทำการบิดเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้พวก ประแจ คีมล็อกนะครับ จับที่ตัวท่อกล้องเนี่ยมันจะทำให้ท่อบุบหรือท่อเป็นรอยได้ เพราะฉะนั้นใส่ขาแบบนี้แล้วขันให้ตึงนะครับ เราจะใช้คีมล็อกตัวนี้เป็นการทำการบิดแทนนะครับ มือเราก็ไม่โดนความร้อนด้วย เดี๋ยวทำการเป่าไปที่ร่องตัวนี้ เน้นเป่ารอบๆนะครับ เพื่อที่จะสลายตัว น้ำยาล็อกเกลียวเขานะครับ ให้มันละลายตัว มาเริ่มกันเลย คือเวลาเป่าเนี่ยนะครับ พยายามเป่าล่างเป่าบนเป่าล่างเป่าบนไล่ๆไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้ความร้อนเนี่ยมันเกิดสะสมรอบๆนะครับ ตัวท่อเขา อย่าเป่าแต่จุดเดียวนะ นะครับเริ่มมีการขยับแล้วอันนี้ก็แทงว่าถอดได้แล้วนะครับเห็นไหม เป่าให้เขาละลายให้เขาคลายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการถอดออกเลย แต่ยังแน่นสักนิดนึงเนาะเสียวเกลียวมันเสียนะครับขออนุญาตอัดต่ออีกสักหน่อยดีกว่าทั้งนั้น โอเค น่าจะลื่นละ สุดเกลียวหลังจากนั้นเราจะใช้ผ้าแล้วนะครับ ผ้าก็เวลาใช้เนี่ยต้องห่อให้หนาๆสักนิดนึงเนาะเพราะว่ามือเรามันพองได้เลย ความร้อนมันเยอะมาก เพราะว่าตัวนี้ผมเคย <laughs> โดนบ่อยมากนะครับเวลาเรา ใช้มือไปสัมผัสเขาโดยตรงเนี่ยความร้อนมันสะสมค่อนข้างสูง อันตรายนะครับ เวลาถอดให้ระวังนิดนึงนะครับพวกคราบล็อกเกลียวคราบน้ำยาล็อกเกลียวเนี่ยอย่าไปคว่ำกล้องลงนะครับหรือว่าอย่าไปหงายกล้องลงทั้ง2ตัวเลยให้มันอยู่ในแนวราบแบบนี้ก่อนนะครับ ให้มันหายร้อนแล้วเราค่อยมาเช็ดพวกคราบน้ำยาพวกนี้นะเพราะว่าเวลาเราคว่ำลงปุ๊บเนี่ยไอเศษพวกน้ำยาล็อกเกลียวพวกนี้มันจะไปติดหน้าเลนส์กล้องเราด้านในแล้วมันจะเช็ดออกยากมากนะครับ ขออนุญาตวางไว้อย่างนี้ก่อน เรียบร้อยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เย็นสักนิดนึงเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูแหนบด้านในนะครับ ก่อน รอมันเย็นเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับเรื่องของการถอดท่อนะครับถอดจุดเกลียวต่างๆเนี่ยมันจะมี2แบบนะครับแบบแรกจะเป็นการใช้แก๊สหัวฟู่นะครับแบบนี้ เมื่อก่อนผมเคยใช้ตัวนี้อยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วเก่าหน่อยฝุ่นเกาะนานแขวนไว้นานเกินนะครับ ซึ่งแบบนี้มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าเวลาเราใช้เป็นเปลวไฟเนี่ยเผาเข้าไปที่ตัวท่อนะครับไอ้พวกยางซีลโอริงเล็กๆพวกนี้นะครับตามจุดพวกนี้มันจะละลายแล้วก็เป็นคราบติดตัวกล้องไปด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งตัวทำให้ตัวท่อกล้องเนี่ย สีด่างมากนะครับ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนมาเป็นใช้พวก เป่าลมร้อนตัวนี้แทนนะครับ มันสามารถใช้ได้2ตัวเลยนะอุปกรณ์2ตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้างานสะอาดแล้วก็เรียบร้อยที่สุดจะเป็นตัวนี้นะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้เนาะถ้าใครจะทำซื้อตามห้างนะฮะบิ๊กซีแมคโครโลตัสมีขายตัวหนึ่งประมาณ 800-900 ที่ผมซื้อมาถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทิ้งไว้ก่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมงให้มันเย็นตัวให้มันสนิทเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์เจ้าตัวแหนบให้ดูว่ามันตกหรือว่ามันหลุดอะไรยังไงไปทางไหนนะครับโอเค สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ชอบเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์แบบนี้ไม่อยากจะพลาดการอัปเดตใหม่ๆจากผม ผมแนะนำให้กดการติดตาม นะครับแล้วก็กดกระดิ่ง หลังจากนั้นกดคำว่าทั้งหมด เพียงเท่านี้เองครับท่านก็จะได้รับข่าวสารหรือการอัปเดตใหม่ๆจากผมอยู่ตลอดและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กับผมด้วยนะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมาต่อเทค2ให้ดูนะครับก็ตอนนี้เจ้าตัวกล้องเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันดับแรกเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดตัวท่อมันก่อนเนาะจับความแบบนี้นะครับแล้วก็เคาะเคาะเคาะออกเห็นไหมมันจะมีพวกเศษ น้ำยาล็อกเกลียวเนี่ยหลุดออกมาด้วยนะครับ เช็ดที่ตัวเกลียวให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ตัวในเนี่ยเราจะเอาผ้าเข้าไปคว้านก็ออกมานะครับ คือทำไงก็ได้พยายามอย่าให้เจ้าตัวเศษพวกนี้นะครับมันหลุดเข้าไปที่หน้าเลนส์หลักนะครับเพราะว่าเวลามันหลุดเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะ เอาออกมายากนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ลองสังเกตดูนะครับมันจะไม่มีเศษด้านข้างอีกแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเช็ดให้ดูเมื่อกี้ก็คือเช็ดเศษให้ออกให้หมดเลย แล้วก็เรื่องของหน้าเลนส์นะครับลองดูนะ ปกติเนี่ยถ้าเราไม่ถอดตัวหลังนี้ออกก่อนนะครับความร้อนมันจะระบายไปไหนไม่ได้มันจะเก็บอยู่ข้างในแล้วมันจะตกเป็นเหงื่อนะครับพอเวลามันตกเป็นเหงื่อเสร็จปุ๊บมันจะไปมีผลกระทบกับหน้าเลนส์นะครับ หน้าเลนส์มันจะเป็นฝ้าเหมือนเหงื่อหยดน้ำเต็มเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใช้ความร้อนเป่าเนี่ยก่อนเราจะใช้ความร้อนเป่าเนาะให้ทำการถอดเพื่อที่จะระบายไอร้อนออกก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตัวใหญ่กันบ้างตัวหลักตัวหลังนะครับ เห็นไหมเศษออกมาเพียบเลย อันนี้ก็ยังถือว่ายังไม่หมดนะครับยังพอมีอยู่บ้างแต่ว่ามันแข็งติดกันอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราจะคว่ำแล้วก็ทำการแคะมันออกมา โอเคนะครับเดี๋ยวผมให้ดู เจ้าตัวแหนบ <coughs> ลักษณะของแหนบเขาลองสังเกตดูดีๆนะอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับจริงๆเนี่ยผมเคยอธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าเจ้าตัวแหนบเนี่ยมันจะต้องอยู่ในแนวทะแยงแบบนี้คืออยู่ตรงมุมนี้นะครับเพื่อที่จะรับแรงกดของตัวปรับบนล่างแล้วก็ซ้ายขวานะครับทั้ง2ตัวเลย ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเท่าที่ดูก็คือแหนบเนี่ยมันผิดตำแหน่งไปนะฮะมันมาอยู่ด้านล่างพอเวลามันมาอยู่ด้านล่างเสร็จปุ๊บทำให้ตัวปรับบนล่างเนี่ยยังทำงานได้อยู่นะครับก็คือหมายถึงว่าเวลาปรับเนี่ยมันยังดันตัว เลนส์ซูมตัวนี้ขึ้นบนลงล่างได้นะครับเพราะว่ามันมีแรง ตอบโต้จากเจ้าตัวแหนบตัวนี้ดันขึ้นมานะครับส่วนตัวซ้ายขวาเนี่ยนะครับก็ตัวนี้จะทำงานไม่ได้เลยนะครับอาจจะดันไปด้านซ้ายได้นะครับแต่ว่ากลับมาด้านขวาไม่ได้เพราะว่าเจ้าตัวแหนบเนี่ยมันไม่ได้ทำหน้าที่ของมันแล้วมันอยู่ผิดตำแหน่งนะ จริงๆถ้ามันอยู่ตรงนี้ปุ๊บนะครับมันจะทำหน้าที่ทั้ง2ตัวเลยก็คือบนล่างแล้วก็ซ้ายขวานะครับประมาณนี้ เดี๋ยวจะทำการจัดแหนบใหม่ให้เข้าล็อกกลางนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมจะทำการ เอากาวเนี่ย หยอดแบบหยอดแต้มๆนะไม่ได้หยอดเยอะนะครับเพื่อที่จะยึดให้ตัวแหนบเนี่ยมันไม่ขยับเขยื้อนอีกนะครับ เดี๋ยวจัดแหนบแป๊บนึง กาวที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นกาวตาช้างธรรมดาเลยนะครับแต่ระวังนิดนึงเนาะอย่าใช้เยอะมากเพราะว่าถ้าใช้เยอะมากปุ๊บเนี่ย มันจะมีผลก็คือมันจะโดนจุดอื่นพอจุดอื่นปุ๊บมันก็อาจจะไปโดนเกลียวหรือว่าโดนตัวเลนอันนี้เสียหายได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดแหนบก่อน
ส่วนหลังจากที่เราทากาวไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องพยายามทิ้งไว้ให้มันแห้งจริงๆนะครับคือให้กาวมันแห้งเลยแล้วค่อยใส่กลับเข้าไปนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทิ้งไว้แห้งจริงเนี่ยมันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าไอระเหยมันขึ้นมาทำให้เจ้าตัวพวกเลนส์ตัวอื่นมันมีปัญหาได้นะครับ
เวลาเราไล่แหนบไปเสร็จปุ๊บเราต้องทำการปรับ เจ้าตัวปรับไปสักครึ่งหนึ่งก่อนยังไม่ต้องสุดนะครับ โอเคนะครับก็ จะเป็นแนวทะแยงกันและระหว่างเจ้าตัวแหนบนะครับตัวนี้ กับเจ้าตัวปรับบนล่างแล้วก็ซ้ายขวาเนาะเดี๋ยวจะทำการ mark กาวตัวนี้ไว้ mark กาวตัวขอบตัวนี้ไว้นะครับ mark ไว้นิดๆนะไม่ได้ mark เยอะนะครับแล้วก็ต้องทิ้งไว้แห้งจริงๆ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้กาวแห้งเราจะทำอย่างนี้ประมาณสัก 2-3 รอบเนาะ ทาแล้วก็ปล่อยแห้งแล้วก็ทาแล้วก็ปล่อยแห้งแล้วก็ทาแล้วก็ปล่อยแห้งนะครับประมาณนี้3รอบเนาะ โอเคนะครับหลังจากที่เราทากาวไปประมาณสัก3รอบแล้วก็ตัวนี้ตอนนี้เจ้าตัวแหนบเนี่ยมันเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กาวเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำการประกอบกลับเข้าไปเลยเนาะ วิธีประกอบนะครับก็เหมือนตอนที่เราใส่มาเพียงแต่ว่าเราจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยนิดนึงก็คือเจ้าตัวนี้นะครับน้ำยาล็อกเกลียว จริงๆน้ำยาล็อกเกลียวเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับยี่ห้อไหนก็ได้ถ้าพี่น้องสมาชิกท่านไหนก็สะดวกหาเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบกัน ตามห้างมีขายเนาะบิ๊กซีแมคโครโลตัส <coughs> ออกมา เราจะทาไปที่ตัวเกลียวนะครับเกลียวนอกเนาะ
ก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ก็เอามือไล้ๆเอา
จริงๆระยะเวลาในการเซตตัวของเจ้าน้ำยาล็อกเกลียวเนี่ยก็ไม่นานมากนะครับ อยู่ประมาณ 10-15 นาที ขันตามเกลียวน็อตนะครับ เข้าไปเลย อาจจะขันยากนิดนึงเพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นเกลียวละเอียดนะครับ
โอเคเข้าละ ต้องจับเกลียวให้ถูกถ้าจับเกลียวไม่ถูกมันจะเข้ายากนะครับ
พอตึงมือนะครับ ทีนี้สังเกตดูมันจะมี mark ตัวนี้นะครับ mark มันเป็น mark ของตัว parallax หรือว่าตัวหลานะครับ ก็พยายามขยับให้มันมาตรงกับเจ้าตัวปรับบนล่างนะครับ ในแนวระนาบเดียวกันตัวนี้นะ อันนี้ผมเล็งจากตัวผมนะ เรียบร้อยละ เราจะเช็ดรอบนอกไว้ก่อน แล้วจะทั้งทิ้งไว้สักประมาณ10 นาที 15 นาทีนะครับ แต่พวกนี้น้ำยาล็อกเกลียวนะมันยิ่งนานยิ่งดีนะครับ ทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ วิธีประกอบกับโอเคประมาณนี้นะครับ ตรงละแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่เจ้าตัว เลนส์สายตาด้านหลังเข้าไปนะครับ วิธีใส่ก็เหมือนตอนถอด เนี่ยใส่ไปแค่นี้นะครับ ขันยังไม่ต้องสุดเนาะให้ขันอัพลิงก์ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ลิงก์ตัวนี้จะทำหน้าที่คอยยึดไม่ให้มันหลุดออกจากเบ้า ปั๊บปั๊บ เรียบร้อย แล้วก็ใช้เหล็กอะไรก็ได้นะครับแหลมๆสักนิดนึง
จิกเข้าที่ตัวนี้ขัน วนรอบๆรอบๆไป
ตัวนี้ไม่ต้องให้มันเข้าสุดนะไอ้ลิงก์ตัวนี้เพราะว่ามันจะมีหน้าที่แค่ประคองไม่ให้ตัวนี้นะครับตัวปรับสายตาเนี่ยมันหลุดออกมาแค่นั้นเองเวลาเราปรับสุดนะแต่ถ้าไม่มีลิงก์ตัวนี้มันก็จะปรับ คลายออกจนสุดเลยนะครับแค่นี้เรียบร้อยละ ใส่เหมือนเดิม ไม่มีรอยขุ่นมัวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการแกะหรือว่าจัดเรียงแหนบใหม่นะครับ สำหรับตัวกล้องที่มีรอยข้อต่อตรงนี้เนาะย้ำนะครับดูให้ดีก่อนจะเป่านะว่ามีรอยข้อต่อไหมได้มีรอยข้อต่ออย่างเงี้ยลองเป่าดูได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับขออนุญาตพูดไว้ตรงนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปดูแลลูกค้าของทางร้านนะครับตัวนี้ลูกค้าซื้อไปนานแล้วแล้วก็มีปัญหาอย่างที่บอกไปนะครับผมถึงรับมาดูแลให้ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ ส่วนใครที่ต้องการจะส่งให้ซ่อมเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้รับซ่อมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับยังไงลองทำตามวิธีหรือว่าทำตามคลิปผมดูนะครับ ผมไม่ได้รับซ่อมกล้องเนาะร้านผมขายกล้องนะครับขออนุญาตย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกัน สำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับดูคลิปกันจบแล้วใช่ไหมครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการสั่งสินค้าผมแนะนำให้กดสามเหลี่ยมด้านล่างหน้าจอของท่าน หลังจากนั้นจะมีเบอร์โทรติดต่อและลิงก์ไลน์ของผมแสดงขึ้นมา หากท่านต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรตามเบอร์ที่แสดงไว้ได้เลยครับ หรือถ้าท่านจะพูดคุยกับผมทางไลน์ก็สามารถกดที่ลิงก์ไลน์ได้เลยครับ หลังจากนั้นกดเปิด เพียงเท่านี้เองครับท่านก็สามารถเป็นเพื่อนและพูดคุยกับผมในไลน์ได้แล้ว สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ต้องการติดตามผมในเรื่องของ Facebook ส่วนตัวหรือว่า Facebook Fanpage ก็สามารถพิมพ์หาได้ตามนี้เลยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ